สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็สวัสดีปีใหม่พี่อัดด้วยนะครับก็วันนี้
สวัสดีปีใหม่ครับคุณเสา
รายการ ครับรายการ Investment Talk เป็นเทปพิเศษนะครับเป็น Special รายการของเราเนี่ยออกอากาศทุกเช้าวันเสาร์นะครับแล้วก็เช้าวันเสาร์แรกของปี สองพันยี่สิบสอง ก็ตรงกับวันที่ หนึ่ง มกราคมพอดีครับพี่อัดเป็นวันแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ต้องสวัสดีปีใหม่ ผู้ชมทุกท่านนะครับก็ขออวยพรให้ปีนี้นะครับเป็นปีที่ดีสมหวังนะครับในสิ่งที่ทุกท่านปรารถนาในทุกเรื่องนะครับรายการของเราก็จะออกอากาศทุกเช้าวันเสาร์นะครับไม่เว้นแม้กระทั่งวันปีใหม่ครับพี่อัดแต่ว่าวันนี้ก็คงจะเป็นเทปพิเศษนะครับคงไม่ได้มีการสรุป ข่าวสารในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าตลาดหุ้นบางประเทศก็จะหยุดค่อนข้างเยอะนะตลาดอเมริกายังเทรดก็จริงแต่ว่าพวกข่าวสารต่างๆก็อาจจะเรียกว่าเบาบางลงแล้วนะครับแต่เทปนี้นะครับเราก็ตั้งใจทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับเหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านแล้วกันนะครับก็คือเราจะนำเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะครับที่กำลังรอเราอยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับที่กำลังถึงแล้วเนี่ยนะครับก็กำลังจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราจะไล่ลำดับให้ฟังนะครับถือว่าเป็นวันแรกของปีนะครับที่ ท่านไหนเปิดมาฟังนะครับดู ตอนที่ออกอากาศครั้งแรกก็ดีหรือว่าดูย้อนหลังก็ดีก็น่าจะได้เห็น ภาพกันชัดเจนว่าในแต่ละเดือนนะครับในแต่ละช่วงเนี่ยเราจะต้อง ติดตามข่าวสารหรือว่าจับตาประเด็นอะไรเป็นพิเศษนะครับเกี่ยวกับการลงทุนในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับพี่อัด
คือจริงๆนะต้องบอกว่าเป็นทุกทีเราคุยกันเป็นอาทิตย์นะครับคุณเสาถูกไหมวันนี้เป็นเป็นฤกษ์พิเศษต้อนรับปีใหม่เรามาฉายภาพยาวกันทั้งหนึ่งปีเลยนะที่คุณเสาเตรียมมาให้ดูนะครับเดี๋ยวเราก็จะไล่ๆกันไปนะเป็นพยายามเป็นไทม์ไลน์แล้วกันตั้งแต่มกรายันจนถึงช่วงปลายปีเลยครับคุณเสาอ่า
อาครับ อาครับ ครับอ่าแน่นอนหน้าแรกผมอาจจะไม่ได้ไล่ตามแบบ มีกำหนดเวลาเป๊ะๆแต่ว่าเราก็ต้องเรียกว่าดูปัจจัยพวกนี้นะครับทั้งปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง เลยอย่างแรกก็คือเรื่องของงบประมาณครับพี่อัด Build Back Better อ่าอันนี้ต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่างบประมาณก้อนนี้นะครับที่ใช้ในเรื่องของจัดการปัญหาสังคมนะครับแล้วก็จะมีก้อนนึงเนี่ย ดูแลทางด้านเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยก็ถือว่าเป็น เม็ดเงินที่ตลาดเนี่ยรออยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าในช่วงปลายปีปรากฏว่าพอผ่านสสมาเสร็จนะครับพอเข้าสู่การโหวตในสวนะครับยังไม่ได้โหวตเลยแต่ว่ามีสวท่านหนึ่งของพรรคเดโมแครตก็คือคุณโจแมนชินใช่ไหมครับพี่อาจปรากฏว่า บอกว่าน่าจะโหวต no นะครับไม่โหวตให้ผ่านหรอกนะครับก็การโหวตก็ต้องเลื่อนออกไปนะครับดังนั้นการผ่านร่างงบประมาณ Build Back Better เนี่ยก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่เราจะต้องตามกันต่อนะอย่างที่พี่หัดเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมครับตอนนี้โจไบเดนก็เหมือนพยายามจะผลักดันให้นโยบายก้อนนี้ผ่านให้ได้ใช่ไหมครับ
ต้องบอกว่าเป็นคู่พิเศษนะ โจไบเดนเจอกับโจเหมือนกัน
อืมครับ
แต่เป็นโจแมนจินครับคุณเสาก็
<chuckles> โจแมนจิน ครับ
อันนี้ถือว่าสำคัญนะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย เอ่อ พอไม่ผ่านปุ๊บเนี่ยมันจะมี เอ่อ นักวิเคราะห์ถ้าจำไม่ผิดกันใช่ไหมครับ ก็มีนักวิเคราะห์จาก Goldman Sachs ออกมาปรับลดประมาณการ จี ดี พี ลงของอเมริกาลงเลยอย่างรวดเร็วนะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่า เออ มันมีน้ำหนักมากนะครับ ตรงนี้เราก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่าเป็นประเด็นแรกนะ ที่เปิดมาแล้วจะต้องจับตากันครับ ประเด็นที่สองกันเลยครับ คุณเสามีอะไรบ้างครับ
ครับก็คือเรื่องของการประกาศผลการดำเนินงานนะครับแน่นอนในช่วงแต่ละไตรมาสนะครับก็ต้องตามเรื่องของการประกาศผลการดำเนินงานตลาดที่ตลาดโทษทีครับตลาดที่ใหญ่ที่สุดที่เราตามกันก็คืออเมริกานั่นแหละนะครับแน่นอนในช่วงปีที่แล้วเนี่ยก็อาจจะดูงบของแต่ละบาง sector เนี่ยอาจจะดู ผิดเพี้ยนไม่เป็นธรรมชาติใช่ไหมครับพี่อัดเพราะเพราะว่าบางบริษัทบางกลุ่มเนี่ยปี สองพันยี่สิบ ก็ได้รับประโยชน์จากโควิด สิบเก้า นะครับก็ตัวเลขขึ้นไปสูงนั้นฐานในปี สองพันยี่สิบ จะค่อนข้างสูงพอมาดูงบในปี สองพันยี่สิบเอ็ด บางบริษัทก็อาจจะโตได้ในอัตราที่ชะลอลงในทางกลับกันนะครับในปี สองพันยี่สิบ บางบริษัทบาง sector ที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะเนี่ยก็มีฐานที่ต่ำนะครับพอมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ยฐานมันก็เลยเอ่อพอต่ำปุ๊บก็เลยดูโตได้ดีนะครับปีนี้ทุกอย่างน่าจะเรียกว่าหวังว่าน่าจะกลับมาเป็นปกติมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มบางกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มการเงินเนี่ยนะครับเราก็เดี๋ยวน่าจะเป็นกลุ่มที่ประกาศงบออกมาใน กลุ่มแรกๆเหมือนที่ทุกครั้งที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะช่วงมกราคมเนี่ยเปิดมาปุ๊บพี่ใหญ่ในช่วงกลางเดือนผมไปดูไทม์ไลน์นะครับก็กลุ่มแบงก์ใหญ่ๆในอเมริกาก็จะเริ่มประกาศแล้วนะครับ
เปิดปุ๊บ ครับ
เอ่อ เจ พี Morgan เนี่ยจะประกาศสักวันที่ สิบสี่ สิบห้า นะครับช่วงกลางเดือนมกราก็จะเริ่มแล้วอันนี้ก็คือปัจจัยที่เราจะต้องตามกันในช่วงทุกไตรมาสนะครับว่างบของแต่ละบริษัทหลังจากที่มัน ผิดเพี้ยนกันไปละในปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยปีนี้พอกลับมาเป็นเรียกว่าระดับใกล้เคียงกับปกติละ sector ไหนกันแน่ที่จะโตได้ดีที่สุดนะครับพี่อัดเดี๋ยวขอดูหน้าต่อไปนะครับจริงๆผมหยิบ ตัวเลขอ้างอิงจากทาง FactSet มาด้วยนะครับว่า
อ่ะ มีไหมคุณสาวใช่ครับ
อ่า sector ไหนนะครับจะ
ครับ
โตได้ดีที่สุดอันนี้คือที่นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์นะครับทั้งปีเนี่ยนะครับกลุ่มพวก industrial นะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะโตได้ดีที่สุดแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวก consumer discretionary นะครับเอ่อ energy กลุ่ม tech อ่าอันนี้กลับมาโตได้ดีกว่าตลาดอันนี้คือสิ่งที่นักวิเคราะห์คาดนะครับแล้วก็ตัวทั้งตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็คาดว่าจะโตได้ประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับก็เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้เคียงกับ Double Digit ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขมันก็จะไม่ได้โอเวอร์ขึ้นไปเหมือนในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับอันนี้ก็คือตัวเลขที่นักวิเคราะห์คาดแต่ว่าอย่างที่บอกเราต้องตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับในช่วงทุกๆไตรมาสแหละนะครับเดือนหนึ่งนะครับเดือนเจ็ดนะครับพี่อาจเดือนสิบนะครับก็ต้องต้องตามไล่ๆกันไปนะครับอันนี้คือเรื่องที่สองนะครับพี่อาจ
เรื่องที่สามบ้างคุณเสา เรื่องเงินเฟ้อนะยังไม่ได้ทิ้งไปไหน
อ่าอันนี้ อันนี้ให้พี่อัดเล่าดีกว่านะครับ ทำไมเราต้องตามครับเรื่องเงินเฟ้อ
ไม่ทิ้งไปไหนนะ เพราะว่าถ้าเราย้อนไปนะคุณเสาช่วง
ครับ
เนี่ยนะครับธันวาคมเนี่ยก่อนเราจะข้ามเข้าปีใหม่นะ ตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาเนี่ยนะครับยังเป็นลักษณะของ all time high กันอยู่เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ตลาดจะต้องจับจับจ้องจ้องกันเลยว่า เอ๊ะ แล้วไอ้เดือนไหนเนี่ยนะครับที่คิดว่ามันน่าจะเป็นจุดพีคนะครับของตัวเลขที่รายงานออกมานะครับในน่าจะตกอยู่ไตรมาสที่หนึ่งนะ หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยเราก็น่าจะเห็นตัวเลขเงินเฟ้อที่รายงานมัน drop ลงนะครับ แต่อย่างที่เคยบอกว่ามัน drop ลงจริงนะ แต่มันเป็น drop ทางด้านทางเทคนิคของตัวเลขถูกไหม มันจะไปเจอ
ครับ
ฐานที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการดูประกอบแล้วกัน แต่ว่าต้องดูสิ่งอื่นด้วยนะ อย่างเช่นพวกตัวเลขที่รายงานนะครับ เรื่องของ เอ่อ การปรับค่าจ้างเนี่ยยังมีโมเมนตัม
อืม
เพิ่มขึ้นอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนั้นอยู่เนี่ยเงินเฟ้อมันจะไม่ได้ลงมาง่ายๆมากนักนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประเด็นอีกอันนึงที่มันจะไปผูกกับเรื่องของ Fed Policy นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ครับคุณเสา
ครับ อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นปัจจัยที่เรียกว่าสำคัญลำดับต้นๆเลยนะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อเป็น
ใช่
เอ่อ สิ่งที่กระทบกับตลาดพอสมควรในปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะมาปีนี้ อ่า พอครึ่งปีหลังโดยเฉพาะใช่ไหมครับพี่หัด บางคนบอกว่าฐานเริ่ม ฐานเริ่มสูงแล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง น่าจะเริ่มลดแล้วนะครับ ถ้ามันลดจริงๆก็น่าจะผ่อนคลายความผันผวนของตลาดได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ลดจริงๆก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปแน่นอนที่ต้องตามก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นนัยยะสำคัญมากนักในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่า เอ่อ ต่างฝ่ายต่างก็จัดการปัญหาในประเทศตัวเองนะครับ ถ้าว่าอย่างนั้นก็ไม่ผิดอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งหรือว่า เอ่อ ความขัดแย้งออกมาในเรื่องของการ เอ่อ แบนบริษัทเทคโนโลยีอะไรบ้างก็เป็นเรียกว่าข่าวที่เกิดมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยทรัมป์ละนะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์ละก็ เอ่อ ประธานาธิบดีโจไบเดนก็เรียกว่าใช้นโยบายคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องดูในปีนี้ก็คือเรื่องของ อ่า trade war นะครับ พี่อาจเรื่องของ trade deal ซึ่งเป็นข้อตกลงการค้าเฟสหนึ่งนะครับ ก็ อ่า ครบกำหนด สอง ปีละในช่วงต้นๆปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็อาจจะต้องดูกันต่อรวมถึงเรื่องของความขัดแย้งทางด้าน อ่า การทูตนะครับ เรื่องของสิทธิมนุษยชนที่สหรัฐเรียกร้องให้จีนเนี่ย อ่า ทำตามนะครับ ทั้งเรื่องของชนกลุ่มน้อยเองก็ดี เรื่องในฮ่องกง หรือว่าประเด็นความขัดแย้งเรื่องไต้หวันเองก็ดี อันเนี้ยเหมือนจะไม่ใช่ อ่า อีเวนท์ที่อยู่ในปฏิทินเท่าไหร่ใช่ไหมครับ พี่อาจไม่ได้อยู่ในโลกปฏิทินการลงทุนแหละ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องตามกันเรื่อยๆว่ามี sentiment มี เอ่อ มีอะไรที่มันกระทบ sentiment เรื่องของตลาดหรือเปล่า เรื่องของ เอ่อ คำพูดนะครับ นัดเจรจากันไหม หรือว่ามีความขัดแย้งอะไรเพิ่มเติม อันนี้ก็อาจจะกระทบกับตลาดได้ ก็ต้องติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิด รวมถึง เอ่อ เรื่องของการจัดการแข่งขันโอลิมปิกของจีนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยให้ดูในหน้าต่อๆไปแล้วกันในเรื่องของ
ครับ
Winter Olympic นะครับ ก็อันนี้คือประเด็นที่ต้องตาม ส่วนเรื่องสุดท้ายที่ไม่อยู่ใน calendar แน่นอนพี่อัดไวรัสครับ โดยเฉพาะโอมิครอนใช่ไหมครับ
คือจริงๆไวรัสเนี่ยณตอนที่เราอัดรายการกันอยู่นะครับ
อืมครับ
เอ่อมันก็มีผลการศึกษานะคุณเสาแต่มันยังเป็นการศึกษาเล็กๆใช่ไหมครับจากตัวประเทศแรกนะครับที่มีติดตัวโอมิครอนเยอะก็คือตัวของอ่าแอฟริกาใต้นะที่เขาบอกว่า
ครับ
ท้ายสุดแล้วเนี่ยไปเจอว่าคนที่ติดโอมิครอนแล้วเนี่ยนะครับร่างกายเนี่ยมันจะมีภูมิคุ้มกันและภูมิคุ้มกันที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันสามารถไปต้านทานตัวเดลต้าได้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดมันต้านทานเดลต้าได้แล้วตัวโอมิครอนเนี่ยมันติดกัน เพิ่ม market share เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะท้ายสุดแล้วเนี่ยตัวเดลต้ามันก็จะถูกหายไปทุกคนก็จะเอ่อมีโอกาสติดโอมิครอนแล้วก็มีภูมิคุ้มกันมันก็จะเป็นที่มาเหมือนตอนนั้นที่เราจำกันได้ไหมครับที่ย้อนบอกว่าเนี่ยมันก็อาจนะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดสิ้นสุดนะครับเหมือนที่เอ่อมีนักวิเคราะห์ใช่ไหมครับจาก
ครับ
เจ พี Morgan เคยพูดไว้อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูกันแหละว่าการแพร่ระบาดของไวรัสที่เราจะมีข่าวใหม่ๆเพิ่มขึ้นเข้ามาหลังปีใหม่เนี่ยนะครับมันจะเป็นในทิศทางไหนแต่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าติดเชื้อกันค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะในกล่าวในกลุ่มของอเมริกาและยุโรปครับคุณเสา
อาครับ อืมครับ ในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพี่ล่าสุดสหรัฐก็ติดกันทำสถิติสูงสุดใหม่
เท่าไหร่ครับ
ห้าแสน ต่อวันนะครับ ก็คงคล้ายๆกับหลายๆประเทศอย่างไทยเราเองก็น่าจะ
อืม
เรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่พ้นถ้าพูดกันตามตรงนะครับว่าจำนวนผู้ติดเชื้อน่าจะเพิ่มสูงขึ้นแหละในช่วงหลังเทศกาลที่เราฉลองปีใหม่กันเนี่ยนะครับ แต่ว่าประเด็นสำคัญเลยก็คือถ้าจำนวน ผู้ที่ติดเชื้อแต่ว่าต้องรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลไม่ได้เยอะจำนวนผู้เสียชีวิตไม่ได้เยอะไปด้วยก็น่าจะผ่อนคลายลงได้หรือยกตัวอย่างในอังกฤษเองถึงแม้จะมีการล็อกดาวน์บางส่วนแต่ว่าก็เหมือนกับเปลี่ยนนโยบายใช่ไหมครับพี่อาจพอเห็นจำนวนผู้ผู้เข้าโรงพยาบาลหรือว่าผู้เสียชีวิตไม่ได้เยอะก็เริ่มที่จะผ่อนคลายมาตรการลงอันนี้ก็
ครับ
ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดรวมถึงพี่อาจอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องของไอ้สายพันธุ์ใหม่ๆอะไรอีกอันนี้ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับก็ต้องตาม
<chuckles>
เรื่องนี้กันซึ่งข่าวสารพวกเรื่องไวรัสอันนี้น่าจะหาตามได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับทั้ง
ครับ
ในสื่อหลักทั่วไปนั่นแหละนะครับก็พูดเรื่องการระบาดของไวรัสกันอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องตามในทั้งปี สองพันยี่สิบสอง นะครับพี่อาจทีนี้มาไล่เรื่องของไทม์ไลน์กันดีกว่าพี่อาจไอ้พวกนี้คืออีเวนต์นะครับไม่ได้มี เรื่องของวันที่แน่นอนเท่าไหร่แต่ว่าบางอีเวนต์มันก็จะมีวันกำหนดแน่นอนเลยอ่าโดยเฉพาะเรื่องของการประชุมเฟดแหละนะครับเพราะว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปปลายปีแน่นอนเฟดส่งสัญญาณชัดเจนละขึ้นดอกเบี้ยสามครั้งนะครับ ลดวงเงิน
ครับ
คิว อี นะครับปีนี้มีการประชุม สองพันยี่สิบสองเนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมประชุมแปดครั้งนะครับสิ่งที่เราจะต้องตามคืออะไรบ้างครับพี่อาจเรื่องการประชุมเฟด
จำง่ายๆครับตอนเนี้ย
ครับ
เอ่อตัวของ นักวิเคราะห์หลายท่านนะเขาบอกว่า ครั้งแรก ที่จะขึ้นดอกเบี้ยเร็วสุดนะคุณเสาก็คือเดือนมีนาคมนะครับหลังจาก
ครับ
ตัว คิว อี tapering ที่มันสิ้นสุดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวมกรานะเฟดก็จะมีประชุมครั้งหนึ่งแต่คิดว่าครั้งนี้มันคงไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมครับ
อืมครับ
ตลาดอาจจะแค่อ่าฟังหน่อยว่าเอ้ยเฟดมีมุมมองกับตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาในช่วงที่โอมิครอนระบาดยังไงเพื่อที่จะตีความว่าแล้วมีนาคมเนี่ย มันจะปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นตลาดก็จะฟังในโทนอย่างนั้นนะ
อืม ครับ
แต่เดือนที่เขาบอกว่าเฟดเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ย สาม ครั้งเนี่ยจำง่ายๆใช่ไหมครับ ที่เราย้อนให้ ให้ ให้ฟังคือ สาม หก เก้า นะครับ ก็คือเดือน สาม เดือน หก นะครับ แล้วก็เดือน เก้า นะครับ ก็จะเป็น สาม ครั้งนะครับ ที่ตัวของเฟดมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยนะครับ จำง่ายๆก็คือ สาม หก เก้า นะ กับตัวเลขปฏิทินนะครับ
อืม ครับ
การประชุมของเฟดครับ
ครับ ที่ผมดอกจันไว้ข้างล่างเนี่ยก็คือ อ่า
อันนี้นะครับ
ในการประชุมเดือน สาม เดือน หก เดือน เก้า แล้วก็รวมเดือน สิบสอง เข้าไปด้วยนะครับ ก็จะมีการเรียกว่าให้ความเห็นในเรื่องของ Economic Projection นะครับ คาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจรวมถึง Fed dot plot นะครับ ก็ อ่า เป็นครั้งที่พี่อัดมองว่าน่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับ สาม หก เก้า นะครับ สิบหก มีนานะครับ สิบห้า มิถุนา แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด กันยานะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องโน้ตไว้ในปฏิทินเลยว่า เอ่อ วันที่พวกนี้นะครับมีการประชุมเฟด แต่ว่าวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ยี่สิบเจ็ด เอ่อ กัน อ่า กรกฎานะครับ สี่ พฤษภาอะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องของ dot plot เข้ามา มีเรื่องของ เอ่อ การคาดการณ์ทางเศรษฐกิจมาด้วย แต่ว่าก็เป็นการประชุมเฟดที่อาจจะต้องโน้ตไว้เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละครั้งทางเจอโรม พาเวลก็อาจจะให้ความเห็น หรือว่าคณะกรรมการอาจจะออกมาเปลี่ยนทิศทางในการดำเนินนโยบายประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจที่มันออกมานะครับ ที่เราเล่าไปตัวเลขเงินเฟ้อเองก็ดีตัวเลขจ้างงาน เรื่องของค่าจ้างเองก็ดีก็ต้องประกอบการพิจารณากันไป แต่ว่าก็โน้ตวันที่พวกนี้ไว้แล้วกันว่าเป็นการประชุมเฟดนะครับ ใครจะแคปหน้าจอไว้หรือไปมาร์กไว้ในปฏิทินก็ได้นะครับ พี่อันนี้คือเรื่องของประชุมเฟดนะครับ อ่ะ เรื่องต่อไปนะครับ เราไล่กันไปก็คือเรื่องของ
กลับมาใกล้ตัวนิดนึงคุณเสา
อ่ะ เอาไทยบ้างนะครับ
อ่า
ไทยมีต้องตามสองเรื่องนะครับ พี่อันเอาเรื่องแรกก่อนก็คือการเก็บภาษีจากการขายหุ้นนะครับ
ครับ
มีข่าวออกมาช่วงท้ายๆปีนะครับ เรื่องนี้ดูแล้วน่าจะ หนีลำบากใช่ไหมพี่อันน่าจะหลีกเลี่ยงลำบากแล้วก็อาจจะเกิดขึ้นได้จริงแต่ว่าก็จะจะต้องดูว่า ทางกระทรวงการคลังจะเสนอไปแล้วก็คณะรัฐมนตรีจะอนุมัติ เมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนนะครับ ประเด็นนี้ผม คุยกับทีมงานไว้ละนะครับ ถ้าเกิดมีการบังคับใช้จริงอะไรเราคงจะทำเป็นเทปพิเศษออกมา วิเคราะห์เรื่องนี้กันอีกทีอย่างชัดเจน แต่ว่าข่าวนี้ก็อาจจะต้องตามเพราะว่ากระทบกับหุ้นไทยแน่นอนนะครับ แต่อีกเรื่องนึงที่มันหนีไม่พ้นเหมือนกันก็คือเรื่องประเด็นของ แอล ที เอฟ นะครับ แอล ที เอฟ เนี่ยทำไมถึง หยิบยกขึ้นมาก็เพราะว่าในช่วงของ การเปลี่ยนเงื่อนไขนะครับพี่อัดก่อนปี ห้าเก้า เนี่ยใครที่เคยซื้อ แอล ที เอฟ นะครับกองทุนลดหย่อนภาษีที่มีนโยบายลงทุนในหุ้นไทยทุกกองนะครับไม่ต่ำกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็คือต้อง ซื้อกันถือครอง ห้า ปีนะครับจนมาทั้งกระทั่งปี ห้าเก้า นะครับ สองห้าห้าเก้า พี่อัดเปลี่ยนเงื่อนไขจากถือครอง ห้า ปีเนี่ยเป็น เจ็ด ปีอ่าถ้าเรานับดูดีๆก็คือพอปี
ครับ
ห้าเก้า เนี่ยนะครับ สองพันสิบหก ใช่ไหมพี่อัดนับไปเนี่ย มันก็จะมีช่วงเรียกว่าเป็นสุญญากาศอยู่ สอง ปีก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นปีที่ ไม่ไม่มีกองครบกำหนดนะว่าอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดเราอันนี้ตั้งสมมติฐานนะครับว่าคนซื้อปุ๊บ ครบกำหนดขายปั๊บนะอันนี้เราเราต้องต้องตั้งสมมติฐานมาในเงื่อนไขนี้นะครับดังนั้นพอปี สองพันยี่สิบสอง มาถึงเนี่ยนะครับ สองห้าหกห้า เนี่ยก็จะครบกำหนดของปี ห้าเก้า พอดี เจ็ด ปีปฏิทินนะครับก็น่าจะมี เรียกว่าคนเตรียมขายแล้วเราพูดกันตรงๆนะครับเราก็ต้องดูว่า flow ที่ไหลออกจากตรงนี้นะครับมีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าถ้าเกิดผมอ้างอิงนะครับอันนี้เอาอ้างอิงจากตัวเลขของ ดัชนีหุ้นไทยง่ายๆเลยนะครับเราอัดกันวันที่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบเก้า ธันวานะครับตอนช่วงปลายปี สองพันสิบหก พี่อัด เซ็ต Index เนี่ยก็ อยู่ต่ำกว่านี้นะครับ นับไปปัจจุบันนะครับอยู่ที่ประมาณสักบวกขึ้นมา หกจุดห้า หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตีสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะตีตัวเลขกลมๆนะครับอันเนี้ยเราก็พอจะอนุมานได้ว่าเอ๊ะคนถือมา เจ็ด ปีนะพี่อาจได้ปีละไม่ถึงเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับจะขายไหมอันนี้ตัวเลขนี้บอกว่าดูปุ๊บอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่มีโฟลออกมาก็ได้ใช่ไหมครับพี่อัดแต่ว่านะครับแต่ว่า
อืม
อีกแง่หนึ่งนะครับอีกแง่หนึ่งถ้าผมไปดูข้อมูลพี่อัดเป็นตัวเลขของกองทุน แอลทีเอฟ
ครับ
อ่าผลตอบแทนย้อนหลัง เจ็ด ปีนะครับปรากฏว่ากองที่บวกเยอะๆเนี่ยนะครับกองที่ผลตอบแทนอันดับหนึ่งย้อนหลังเจ็ดปีเนี่ย ผลตอบแทนนะครับเฉลี่ยต่อปีนะพี่อาจเฉลี่ยต่อปีก็ได้ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าบ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าในอันดับสองอันดับสามบ้างอันนั้นคือเฉลี่ยต่อปีก็ถือว่าได้ชนะ benchmark ชนะ Set Index ค่อนข้างเยอะก็เราพอจะอนุมานได้ว่าคนที่ถือ แอล ที เอฟ มาในช่วงนั้นถ้าเกิดถือกองที่ผลตอบแทนดีหน่อยเนี่ยก็เรียกว่าเก็บสะสมมาพอสมควรเลยใช่ไหมครับพี่อันนี้ก็น่าจะพอคาดการณ์ได้แหละว่าคนอาจจะตัดสินใจขายทำกำไรหรือเปล่านอกจากนั้นบางคนบอกว่าเอ๊ะถือครองจริงๆมันไม่ถึงเจ็ดปีนี่ใช่ไหมครับถ้าเราดูกอง เอ่อ แอล ที เอฟ ผลตอบแทนย้อนหลังเจ็ดปีอาจจะดูอ่า mislead หรือเปล่าเราก็ลองดูย้อนหลังห้าปีก็ได้พี่อัดปรากฏว่าห้าปีเนี่ยช่วงนั้น
อืม
Index ก็อาจจะต่ำกว่านี้นะครับเราดูกองที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยผลตอบแทนเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่อัดเฉลี่ยต่อปีก็ถือว่าค่อนข้างเยอะดังนั้นก็ดู Set Index ดูย้อนหลังกลับไปตอนที่ คนบอกว่าซื้อ แอล ที เอฟ อาจจะได้กำไรอาจจะขึ้นมาไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าไปดูกองทุน แอล ที เอฟ จริงๆ performance ที่เป็น Active Fund เนี่ยก็จะค่อนข้างดีนะครับพี่อัดดังนั้นก็พอจะ คาดการณ์ได้แหละนะครับเราคงไม่ได้ฟันธงว่าจะมีโฟลไหลออกเยอะหรือน้อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เป็น ข้อมูลละกันที่นำมาเสนอให้ทุกคนได้ลองพิจารณากันดูนะครับว่าผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ยมันประมาณนี้นะครับแล้วก็
อืม
ปี สองพันสิบหก เนี่ยยอดรวมทั้งหมดนะครับพี่อัดที่ซื้อ แอล ที เอฟ เนี่ยมีทั้งหมด หกหมื่น ล้านบาท
อืม
นะครับ หกหมื่น ล้านบาทต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า จุดอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมนำมาเสนอละกันก็ลองพิจารณากันดูว่าเราต้องดูว่ามีโฟลไหลออกจากหุ้นไทยหรือเปล่านะครับ
ก็ต้องดูเป็นปัจจัยหนึ่งแล้วกันนะครับหลังปีใหม่แล้วก็ต้องดูที่ว่า
อืมครับ
ตัวตลาดหุ้นไทยเองนะครับ ถ้าเกิดช่วงหลังปีใหม่มันยังปรับเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย มันก็ดูแล้ว มันก็มีความเสี่ยงมากขึ้นที่จะถูก Take Profit ออกมาอะไรเงี้ยครับ ก็ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่เราจะต้องตามกันดูนะครับ อ่า เมื่อกี้อันนี้คุณเสาพูดไปแล้วนะ
อา อา ใช่ครับ ก็
เย่
เอ่อ เป็นประเด็นละเอียดอ่อนแหละนะครับเดี๋ยวเราคงว่ากันอีกที
แวบเข้าไป ครับ
ถ้าเกิดมันถูกนำมาบังคับใช้จริงๆนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนพี่อาจก็คือเรื่องของ อาจจะไม่เกี่ยวกับการลงทุนเท่าไหร่นะครับ ดู ดูไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่
<chuckles>
คือเรื่องของโอลิมปิกฤดูหนาวพี่อาจ โอลิมปิกฤดูร้อนเนี่ยจัดไปแล้วใช่ไหมครับพี่อาจที่ญี่ปุ่น
ครับ อืม
อันนี้เป็นโอลิมปิกฤดูหนาวนะครับ
ครับ
จัดที่กรุงปักกิ่ง เขารวมพาราลิมปิกที่เป็น เอ่อ การแข่งขันของคน พิการรวมเข้าไปด้วยนะครับ ก็วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนา ซึ่งสหรัฐก็บอกว่า เข้าร่วมก็จริงนะครับ ไม่ได้แบน แต่ว่าเรื่องของพิธีทางการทูต
ครับ
เรื่องของส่งนักการทูตอะไรก็คงไม่ได้เข้าร่วมตรงนี้ ก็อาจจะต้องดูว่าในช่วงนั้นจะมีการประท้วงเชิงสัญลักษณ์ หรือว่าความขัดแย้งอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า
อืม
เรื่องประเด็นไต้หวันฮ่องกงเองก็ดีนะครับ พวกนี้ก็ต้องอาจจะไม่ได้ดูเกี่ยวกันเท่าไหร่ แต่ว่าพอมันเป็นอีเวนท์ที่คนทั้งโลกจับตานะครับ ก็น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแหละนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนครับพี่
แต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะคุณเสาไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับอเมริกานะ
อาครับ
คือเขาบอกว่าที่จีนเนี่ยนะทำ policy โควิด Zero เนี่ยเพื่องานนี้เลยนะ
อืม
ก็คือจริงๆจีนก็กลัวเหมือนกันใช่ไหมคุณเสาเหมือนญี่ปุ่นอะตอนนั้นโอ้โหจะจัดดีไม่จัดดีเพราะฉะนั้นจีนก็สิ่งที่พยายามทำมาตลอดก็คือไม่ต้องการให้มีการติดเชื้อในประเทศ
อืมครับ
เพราะว่าเขาก็หมายมั่นปั้นมือว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว Winter Olympic นะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเจ้าภาพจัดให้ได้แล้วต้องจัดอย่างสง่า
อืม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดนะอีกอีกแนวความคิดหนึ่งนะถ้ามันหลังโอลิมปิก
ครับ
Winter ไปแล้วแล้วจีนเกิด relax ขึ้นมาเออมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าที่ผ่านมาเนี่ยจีนใช้นโยบายโควิด
อืม
Zero แล้วมันจะทำให้ภาพของเอ่อการ consumption เขามันก็ drop ลงด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันก็พยายามที่จะกันคนไม่ให้มีการทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจีนกลับมาเป็น relax หลัง Winter Olympic นี้นะ story จีนมันก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลยนะเออแล้วตอนนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดมันมีเรื่องของยารักษามีอะไร
ครับ
solid ชัดเจนมากขึ้นน่ะกลายเป็นว่าอ้าวทีนี้แหละตัว consumption ที่มัน drop ลงไปมันก็จะฟื้นขึ้นมาผมว่าก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่จะต้องดูนะหลัง Winter Olympic นะเนื่องนอกจากเรื่องการเมืองที่ไปมีประเด็นกับตัวของอเมริกาอานะครับ
อืม ครับ อย่างที่บอกอาจจะดูไม่เกี่ยวเท่าไหร่ แต่ว่าสำคัญพอสมควรเลยนะครับพี่อาจ
อืม
สี่กุมภาถึง
อา
สิบสาม มีนาครับ
ครับ
อ่าประเด็นต่อมาพี่อาจ
อ่ะไปที่จีนกันต่ออีกนิดนึงคุณสามีอะไร
อ่า อันนี้แน่นอนครับพี่อาจก็
มีนาคม ครับ
ประชุมนะครับ อ่า เป็นสภานะครับ สภาประชาชนของจีนในช่วงต้นเดือนมีนา
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นเรียกว่า อีเวนท์ที่ อ่า ไม่ใช่ key event ของปีเท่าไหร่แหละ แต่ว่าเรื่องของการคาดการณ์ทางเศรษฐกิจการดำเนินนโยบายอะไรก็คงออกมาจากงานนี้แหละนะครับ ก็เราก็ต้องตามข่าวกันในช่วงต้นมีนายังไม่ได้มี
ครับ
อ่า การกำหนดวันชัดเจนนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเลยจริงๆ
ครับ
เดี๋ยวเราอยู่ อยู่ อยู่ช่วงท้ายใช่ไหมครับพี่อัด อันนั้นเนี่ย เอ่อ เลือกตัวประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเล่ากันนะครับ
อืม ครับ อ่ะ ไปกันต่อเลยนะครับ
อันนี้โน้ตไว้แล้วกันนะครับว่า early March อ่า ต่อมาก็คือ
ฝรั่งเศส
การเลือกตั้งนะครับ ประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับ คุณมาครองนะครับ ตอนนั้นผมจำได้เลยผม เอ่อ ทำเรื่องนี้เยอะพอสมควรตอนที่ เอ่อ เข้ามาทำงานเนี่ยนะครับ ก็ เอ่อ ตัวของแป๊บเดียวครบกำหนดแล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ย
เร็วมาก
มาครองถือว่าเป็นเรียกว่าไฟดาวรุ่งขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ นักการเมืองที่ เอ่อ อายุไม่เยอะบุคลิกดีนะครับ ก็ดำรงตำแหน่งมาครบวาระละในช่วงเดือน เอ่อ เมษายนนะครับ เขาจะเลือกกันสองรอบนี่แหละนะครับ สิบ กับ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ก็ต้องตามกันต่อเรื่องของการเมืองในฝรั่งเศสครับ ดูแล้วก็ เอ่อ อาจจะไม่ได้กระทบกับตลาดหุ้นยุโรปเท่าไหร่แหละ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีอีเวนต์อะไรที่ เอ่อ อาจจะพลิกความคาดหมายนะครับ ก็อาจจะสร้างความผันผวนได้บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า อีเวนต์ที่โน้ตไว้แล้วกันนะครับ เลือกตั้งฝรั่งเศส
มาอันนี้นะครับ
อ่ะอันนี้ สำคัญละให้พี่หัดเล่าดีกว่านี้นะครับ
เอ่อ ต้องบอกว่าครบรอบที่จริงๆแล้วการแต่งตั้งนะครับ การเป็นต่อแล้วกันนะของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมันก็คงไม่ได้หลุดโผยนะครับ
อืม
แล้วก็มันจะเกิดขึ้นในช่วงกลางตุลาคมนะครับของปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าดูภาพโทนของ policy ในปีนี้ ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ เอ่อ มันก็คงเป็นโทนที่เป็นการ easing มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวของการเลือกคนที่มาเป็นประธานาธิบดีต่อไปมันคงไม่ได้พลิกโผนะ ก็คือน่าจะเป็นคุณสีจิ้นผิงคนเดิมอะครับ
ครับ
แต่ระหว่างทางเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอีเวนต์อันนึงที่สำคัญ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เศรษฐกิจของจีน จี ดี พี ของจีนที่ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ต้นปีเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ย ถ้าตั้งเป้าไว้แล้ว แล้วผ่านระหว่างทางเนี่ยจนไปถึงการแต่งตั้งเนี่ย มันก็ต้องดูสง่าเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าโทนเนี่ย
อืมครับ
ถ้าเกิดเขาตั้งเป้าในเรื่องของการ easing มันก็คงจะเห็นการ easing จริงนะครับในปีหน้านะครับ เพื่อที่จะให้ เอ่อ ผ่านของการที่จะเลือกมันดู smooth อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นโทนบรรยากาศในประเทศอะไรอย่างงี้ดีกว่านะ มันก็ควรจะดูดีอะนะครับ
อืม ครับ
ก็จะไปเลือก เอ่อ ต่ออายุออกไป อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คิดว่ามันก็เป็น อีเวนต์อีกอันนึงที่สำคัญนะ ในช่วง quarter สี่ นะครับ ในปี
อา ครับ
สองพันยี่สิบสอง ครับคุณเสา
ครับ การประชุม National Congress ครั้งที่ ยี่สิบ ของจีนนะครับ อันนี้คือโน้ตไว้เลยนะครับ สำคัญมากๆนะครับ ก็อันนี้ผ่านจีนไปละนะครับ ต่อไปมาดูช่วงปลายปลายปีนะครับ พี่อัดเลือกตั้งสหรัฐมาอีกแล้ว
ปลายปี ปลายปลายปี
Midterm Midterm Election นะครับ ก็เป็นการเลือกตั้งกลางเทอมครับ
จริงๆแล้วดู สำคัญนะ อืม เพราะว่าจริงๆแล้วอะครับไอ้ตัวมัน
อ่าเพราะว่าครับ
policy ต่างๆที่มันต่อรองกันทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Build Back Better เองนะ ระหว่างก่อนหน้านี้นะครับ ไอ้เนี้ย Build Back Better โอเค มันเป็นเรื่องของ Democrat แต่ในเรื่องของ Republican เองเนี่ยนะครับ
อืม
เรื่องที่จะยอมผ่านไม่ยอมผ่าน ยอมผ่านนโยบายการเงิน เอ่อ นโยบายการคลังที่สูงเนี่ย มันมีผลทั้งหมดในเรื่องของประเด็นการเมืองก็คือ midterm election ในช่วงปลายปี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดนึกถึงว่า
ครับ
เอ๊ะ เอ่อ สสคู่แข่งเนี่ย พรรค Democrat ผ่านนโยบายเต็มที่เลย เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปโฆษณาใช่ไหมครับ ในช่วงเลือกตั้งว่าเออเนี่ยเห็นไหม
อืม
ถ้าเลือกฉันนะ ฉันจะไปสนับสนุนการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เงินมาอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็จะเป็นอีเวนต์อันหนึ่งนะที่มันจะอยู่ปลายปีแล้วระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีเรื่องการเจรจาอะไรที่มันเจรจาต่อรองทางด้านการเมืองได้เนี่ยมันก็เพื่อพุ่งเป้าไปที่เรื่องของ midterm election ในช่วงปลายปีนี่แหละครับทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการเมืองหมดเลยครับ
ครับ อืม แล้วอย่าลืมว่าตอนนี้สวคือ ห้าสิบห้าสิบ ใช่ไหมพี่หัด <chuckles> ก็ครึ่งๆกันอยู่นะครับ
ใช่
ถ้าเกิด เดโมแครตเสียเสียงข้างมากไปการที่จะดำเนินนโยบายหรือว่าผ่านกฎหมายอะไรที่ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยเสนอหรือว่าพรรคเดโมแครตเสนอเองก็ดีก็อาจจะทำได้ยากมากขึ้น
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีเวนท์ที่เราจะต้องตามไปเรื่อยคะแนนเสียงมีการสวิงยังไงก็คงต้องตามมาทั้งปีนะครับ เดี๋ยวคงมีพวก โพลคาดการณ์อะไรออกมาในช่วงตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไป แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่เราโน้ตไว้แล้วกันว่า แปด พฤศจิกามี midterm election ของสหรัฐนะครับ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องติดตามนะครับ พี่หัดเราไล่มาก็น่าจะครบถ้วน เรียกว่าเอาเฉพาะที่สำคัญสำคัญนี่แหละนะครับ ทั้งปีพี่หัดถึงช่วงเดือน พฤศจิกานะครับ ก็เป็นอีเวนต์สุดท้ายของปีแหละนะครับ ส่วนช่วงเดือนธันวาก็มีประชุมเฟด เหมือนคล้ายๆปีนี้นะครับ เราเพิ่งผ่านกันมาก็จะเป็นวนกลับมาคล้ายๆเดิมนะครับ พี่หัดก็เป็นสิ่งที่เราเตรียมมาให้ถือว่าเป็นของขวัญพิเศษละกันสำหรับในช่วงปีใหม่นะครับพี่หัด เพราะว่า เราฉลองกันมาเนี่ยนะครับพี่หัดวันที่หนึ่งมกราละนะครับ ตื่นมาใครที่มาดูตอนออกอากาศพรีเมียร์เนี่ยนะครับ ก็โน้ตไว้ละกันว่าปีนี้เราต้องเจอเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญบ้างในปี สองพันยี่สิบสอง ก็น่าจะเตรียมพร้อมสำหรับ เรื่องของการปรับพอร์ตก็ดี เรื่องของการติดตามข่าวสารจะตัดสินใจลงทุนยังไงก็ดี โอกาสในการลงทุนต่างๆ ก็จะซ่อนอยู่ในพวกอีเวนต์พวกนี้ ซึ่งรายการของเราก็จะ ออกอากาศเหมือนเดิมนะครับ ทุกเช้าวันเสาร์นะครับ ออกมา เจอกันทุก เช้าเลยนะครับ ทุกสัปดาห์ก็มีเหมือนเดิมในการสรุปเหตุการณ์สำคัญในแต่ละสัปดาห์นะครับพี่หัด แล้วก็สุดท้ายก่อนที่จะลากันก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับพี่หัด ช่วงท้ายๆก็คือ อ่า ไลน์ แอด นะครับ Tisco อ่า Mister My Fund นะครับ
ครับ
เป็น ไลน์ แอด ที่เป็น Official Account ที่ จะคอยนำเสนอข่าวสารข้อมูลนะครับ มีสรุปข่าวทุกเช้า มีเรื่องของบทความพิเศษกองทุนแนะนำโปรโมชั่นต่างๆ ก็จะอยู่ใน ไลน์ แอด นี้หมดนะครับ ก็ search ในการเพิ่มเพื่อนก็ได้ แล้วก็พิมพ์ at Tisco My Fund หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ก็มีข่าวที่เราสองคนเขียนอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วย แอดกันไปด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจลงทุนกับบลจ. Tisco นะครับ ก็อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชันมา Tisco My Fund นะครับ ทั้ง App Store ของ Apple แล้วก็ Google Play Store ของ Android นะครับ โหลดมาเดี๋ยวนี้ก็สามารถเปิด บัญชีซื้อขายกองทุนแบบออนไลน์ได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปที่สาขานะครับ ก็ใช้ฟีเจอร์นี้กันได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยลงทุนนะครับ ก็ คือสิ่งที่ฝากไว้ แล้วก็ช่องของเราก็อย่าลืมนะครับ Tisco Fund Station นะครับ เดี๋ยวในช่วงตั้งแต่วัน ทุกวันพุธนะครับในช่วงกลางๆเดือนเป็นต้นไปก็น่าจะมีรายการไลฟ์มาเป็นปกตินะครับเดี๋ยวค่อยดูว่าจะมีแขกรับเชิญพิเศษคนไหนรออยู่บ้างนะครับผมเตรียมไว้เยอะมากในปีนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีไลฟ์มีคลิปแบบนี้นะครับทุกท่านจะได้ติดตามกันได้อย่างทันท่วงทีเลยนะครับพี่อัดในปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสองก็อวยพรอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่อัดให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะครับคิดอะไรสมปรารถนามีความสุขทั้งปีครับพี่อัด
ครับก็ ขอบคุณนะครับนักลงทุนที่อย่างน้อยก็เริ่มตามๆเรากันมานะครับแล้วก็ขอให้
อืมครับ
ปีหน้านะครับเป็นปีที่ดีของการลงทุนนะครับพวกเราก็พยายามที่จะวิเคราะห์ข่าวหาข่าวแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับในทุกๆวันเสาร์ครับผม
ครับเราสองคนแล้วก็ทีมงานของ Tisco My Fund นะครับก็สัญญากับคุณผู้ชมว่าทั้งปีนี้สองพันยี่สิบสองก็เตรียมคอนเทนต์เนื้อหาไว้อย่างหนักแน่นนะครับก็เจอกันได้ทั้งปีสำหรับช่องของเรา TISCO Fun Station ครับพี่อัดวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ